สวัสดีค่ะมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะอรัญญาจะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการขยายพันธุ์ต้นไม้มงคลกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันนะคะที่ต้นแรกกันเลยค่ะ ที่จะนำมาขยายพันธุ์นะคะ นั่นก็คือต้นเล็บครุฑนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นได้นะคะว่าเวลาที่เราปลูกต้นไม้นะคะ ต้นของเขาจากต้นไม้มงคลขนาดเล็กนะคะ กระถางสามนิ้วเล็กๆค่ะ พอปลูกลงดินเขาก็จะแตกออกมาเยอะเลยทีเดียวนะคะ วิธีการขยายพันธุ์ของต้นไม้พวกนี้นะคะ ก็คือการปักชำกิ่งนั่นเองค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็หากิ่ง กิ่งแก่กิ่งอ่อนก็ได้นะคะ อย่างต้นนี้ก็จะเป็นต้นเล็บคุดนะคะ เวลาเราจะขยายพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ ตัดตรงกิ่งเขาออกมานะคะ อาจจะแช่ใส่ลงไปในน้ำยาเร่งรากนะคะ ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ หรือ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีประมาณนี้นะคะ แล้วค่อยนำลงไปใส่กระถางปลูกค่ะ นี่นะคะ ส่วนวิธีการขยายพันธุ์ต้นไม้มงคลอย่างต้นเทียน ต้นเทียนมหามงคลหรือต้นเทียนมหาลาภแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะสังเกตได้เลยเนี่ยค่ะ เขาเวลาที่ขยายพันธุ์เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยค่ะ จะเป็น ลำต้นนะคะ แบบนี้เลยเนี่ยสูงมากเลย อันนี้ยาขยายพันธุ์นะคะ ก็โดยการตัด นี่เห็นไหมคะ โอ้ นี่ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลย ตัดตรงลำต้นของเขาอะค่ะ ถ้ามันสูงเกินไปนะคะ สามารถตัดเป็นข้อๆป้องได้เลยนะคะ เป็นท่อนๆนะคะ ตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็นำมาปลูกนะคะ เขาก็จะค่อยๆขึ้นมา ใบเล็กๆนะคะ จะแตกใบอ่อนเล็กๆขึ้นมาค่ะ ต้นนี้นี่อย่างที่เห็นอยู่นี่นะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นเทียนมหามงคล หรือต้นเทียนมหาลาภนั่นเอง เดี๋ยวจะพาไปดู ต้นที่ตัดไปนะคะ แล้วเขาออก ใบขนาดไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือ ต้นเทียนมหามงคล หรือต้นเทียนมหาลาภนั่นเองนะคะ จากที่ตัดเป็นท่อนๆไปนะคะ ที่อยากเคยตัดเป็นท่อนๆไปนะคะ ตอนแรกก็ยังไม่มีใบออกมานะคะ ต้นพอเราปลูกแล้วเนี่ยค่ะ มันจะสูง นะคะ เมื่อมันสูงแล้วมันต้นมันจะเอียง ก็เลยตัด ตัดไปเวลาขยายพันธุ์ก็ตัดเป็นท่อนๆนะคะ แบ่งไปปลูก อันนี้ก็เป็นอีกท่อนหนึ่งนะคะ ที่เอามาปลูกไว้ลงดิน ตอนแรกเนี่ยค่ะ ใบก็ยังไม่ขึ้นนะคะ จะเป็นตอๆแบบนี้ อ่า เป็นตอๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆค่ะ นี่ค่ะ เวลาเราขยายพันธุ์นะคะเราก็ตัดออกมานะคะมันจะเป็นท่อนๆ นะคะตอนแรกเนี่ยมันยังไม่มีใบขึ้นนะคะ มันจะเป็นท่อนประมาณแบบเนี้ยแล้วมันก็ใบของเขาเนี่ยค่ะก็จะเริ่ม นะคะเริ่มขยายแทงออกมาเนี่ยค่ะเริ่มออกใบใหม่ออกมานี่ก็จะเป็นใบใหม่ จากที่ต้นสูงๆเลยนะคะนำมาขยายพันธุ์โดยการนะคะตัดเป็นท่อนๆนะคะหรือที่เราเห็นกันนะคะตามร้านขายต้นไม้ขนาดเล็กนะคะเขาจะตัดเป็นท่อนๆเล็กๆแบบเนี้ย นะคะใส่ไว้ในกระถางประมาณสองสาม สอง สอง สองต้นนะคะเป็นแบบยังมีใบอ่อนๆเล็กๆอยู่เลยนะคะที่เราเคยเห็นกันตามร้านต้นไม้แล้วจะมีแบบโบแดงๆติดนะคะก็จะเป็นต้นเทียนมหามงคลหรือต้นเทียนมหาลาภนั่นเองนะคะเป็นต้นไม้มงคลขนาดเล็กค่ะ นี่ค่ะวิธีการขยายพันธุ์เขาก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เขาก็เนี่ยค่ะพอ ขยายพันธุ์ตัดเป็นท่อนๆเขาก็จะค่อยๆงอกออกมาเองนะคะงอกใบใหม่ๆออกมา นี่ก็งอกมาใหม่แล้วนะคะใบใหม่ๆเลย จากที่ เป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ นี่ ขยายพันธุ์เขาง่ายมากๆค่ะ แล้วต้นต่อมาที่นำ มาขยายพันธุ์นะคะจะเป็นต้นฤาษีผสมค่ะเมื่อ เนี่ยค่ะต้นฤาษีผสมเมื่อปลูกไป พอต้นเริ่มโตนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะให้ดูนะคะเขาจะแบบ สูง นี่ สูงมาประมาณนี้เลยนะคะ ก็ต้องคอยตัดตกแต่งกิ่งนะคะถ้า ไม่อยากให้เขาสูงจนเกินไป อยากให้เป็นแบบ เป็นแบบพอดีพอดีกันนะคะก็ต้องคอยตัดตกแต่งกิ่งแล้วก็นำมาขยายพันธุ์ต่อนะคะอย่างอันนี้เดี๋ยวก็จะ ตัดไอ้กิ่งในส่วนที่เขาเกินออกมาไม่สวยนี่ค่ะ ใบนี้จะเป็นฤาษีผสมนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะสำหรับฤาษีผสมมีหลาย หลายสีเลยด้วยกันนะคะใบ นี่ค่ะเดี๋ยวจะตัด ตัวนี้ออกมา มันจะเป็นข้อป้อง อย่างเงี้ยค่ะ มันเกิดง่ายด้วยนะคะ เป็นต้นไม้ที่ ปลูกง่ายนะคะปลูกง่ายด้วยแล้วก็ เป็นไม้แดดด้วยนะคะสามารถโดนแดด อยู่กลางแจ้งก็ได้ค่ะ นี่ค่ะก็จะตัดออกมาขยายพันธุ์ง่ายเลยนะคะหรือใครจะแบบอยาก จะให้มันชัวร์ก็คือแบบว่าเอาลองไปแช่น้ำมาให้รากมัน เกิดออกมาก่อนแล้วค่อยนำไปลงดินก็ได้แต่ แบบนี้นะคะที่ลิยาทำก็จะ ตัดออกมาแล้วก็นำไปปักลงดินเลยเขาก็เกิดแล้วค่ะเพราะว่า ชำไว้หลายต้นมากเลยตามกระถางเนี่ยค่ะ ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยค่ะ ตามกระถางเนี่ยโหเกิดงามเลยค่ะ พอเนี่ยต้นพอมันเริ่มโตต้นมันก็จะไม่เท่ากันมันจะสูงนะก็ต้องคอยตัดเล็มๆให้ไม่ให้มันสูงจนเกินไปนะคะ เพื่อความสวยงามด้วย นี่ก็เดี๋ยวจะนำขยายพันธุ์ต่อค่ะ นี่ตัดก็จะไม่ทิ้งนะคะ จะนำมาขยายพันธุ์ต่อด้วย เนี่ยค่ะ เวลาต้นฤาษีผสมออกดอก อันนี้มันร่วงโรยไปแล้วนะคะ ดอกจริงๆของเขาเนี่ยจะเป็นประมาณสีม่วง ม่วง ม่วงขาวนะคะ เนี่ยมันร่วงโรยไปแล้ว ดอกมันจะเป็นประมาณเล็กๆแบบเนี้ยที่ยังให้คุณผู้ชมเห็นอยู่ได้นี่ค่ะ เล็กๆมันจะเป็นสีม่วงนะคะ ม่วงขาว อันนี้ดอกโรยไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะ เราต้องคอยตัดตกแต่ง ต้นไม้อะนะคะ เวลาขยายพันธุ์เขาก็ง่ายๆเลย ตัดกิ่งอย่างเดียวเลยค่ะ ตัดกิ่งแล้วนำมาชำต่อ นำมาใส่ ใส่กระถางปลูกนะคะ หรือใครอยากจะไปปลูกเป็นแบบ เป็นตามรั้วนะคะ โซนก็สวยงามนะคะ เวลาที่เขาอยู่รวมกันเป็นพุ่มๆ อย่างนี้ก็จะตัดออกมา เนี่ยค่ะ มันจะสูงเด่ อย่างนี้เลยนะ แล้วก็ต้องตัด ตัดทิ้งไปหน่อย ให้มันพอดีพอดีกัน แล้วเดี๋ยวจะนำไปปักชำ อีกทีหนึ่งค่ะ วิธีการขยายพันธุ์ต้นไม้มงคลนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ทำได้ด้วยตัวเองเลย นี่เวลาเราซื้อมาต้นหนึ่งกระถางหนึ่งนะคะ แล้วก็ คอยดูแลเขาสักนิดนึงนะคะ เวลาเขาโตเนี่ยเราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์เขาได้อีกหลายกระถางเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆทยอย ไปลงดินที่อื่นนะคะ ใส่กระถางใหม่ก็จะได้แหละ อันที่มันแบบ เกินมาจากในกระถางเนี่ยค่ะ เกิดง่ายค่ะ พวกนี้แล้วก็ค่อยตัด ตัดกิ่งที่มันแบบแห้งๆออกไปบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างเนี้ยค่ะ กิ่งที่มันแห้งๆแล้วคอยตัดทิ้ง เดี๋ยวก็จะนำไปปลูก มันขึ้นง่ายค่ะ ปักชำแป๊บเดียวก็ขึ้นแล้วนะคะสำหรับต้นฤาษีผสมนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะ ขยายพันธุ์ต้นอะไร ต่อไปก็จะเป็นไม้คลุมดินนะคะ ต้นนี้เนี่ยค่ะก็คือต้น ม่วงเศรษฐีนะคะ หรือที่เขาเรียกกันนะคะว่าต้นดัดตะกั่วนั่นเองค่ะ เวลาปลูก เขานะคะ เวลาเขาโตเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่ามันเลื้อยนะคะ มันเป็นไม้เลื้อยด้วยนะคะ ไม้คลุมดิน ต้องคอยตัดตกแต่งไม่ให้เขารกจนเกินไปนะคะ แล้วก็สามารถที่จะตัดออกมาแล้วนำมาขยายพันธุ์ต่อได้ค่ะ นี่ นี่ใบก็จะเป็นประมาณม่วง สีม่วงนะคะ ด้านหน้าจะเป็นใบจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ที่มันเป็นใบไม่ไหม้เนี่ยค่ะ เขาจะโดนแสงแดดเยอะนะคะ แดดจัด ไม้พวกนี้ชอบอยู่ในร่มรำไรนะคะ ไม่โดนแสงแดดจนเกินไป ถ้าโดนแสงแดดจัดเนี่ยใบจะเป็นไหม้ๆแบบนี้เห็นคะ ตรงนี้จะโดนแสงแสงแดด แต่ส่วนตรงที่ไม่โดนแดดนะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตได้เลยว่าใบของเขาจะสวย นี่นะคะ ก็ขยายพันธุ์ง่ายค่ะ ตัดกิ่ง ตัดกิ่งแล้วนำมาขยายพันธุ์เองนะคะ อันนี้ก็จะตัดในส่วนที่มัน มันเกินออกมา เนี่ยพวกนี้จะโดนแดด ใบจะไหม้ ม่วงเศรษฐีหรือดัดตะกั่วนั่นเองค่ะ แป๊บเดียวนะคะ ต้นไม้ที่เราปลูกจากกระถางเล็กๆนะคะ ก็เป็นพุ่มแล้วนี่ค่ะ อย่างนี้ก็ สามารถตัดกิ่ง เพื่อไม่ให้เขานั้น โตสูงมากนะคะ ไม่ให้รกก็จะตัดกิ่ง แล้วก็นำมา ขยายพันธุ์ใส่กระถางใหม่นะคะ นี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ โดยการ ตัดกิ่งแล้วมาชำนั่นเอง ปักชำนั่นเองค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ จะใช้แบบเดียวกันเกือบต้นไม้มงคล ขนาดเล็กนะคะ เกือบทุก ต้นเลยก็ว่าได้นะคะ จะใช้โดยวิธีการปักชำกิ่ง นะคะ หรือการชำลำต้น อย่าง ต้นเศรษฐีนำโชคก็เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นเศรษฐีนำโชคค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นต้นเศรษฐีนำโชคค่ะ ต้นเศรษฐีนำโชค นี่จะเป็นลักษณะใบแบบนี้นะคะ สีเขียว ใบจะเป็นสีเขียวแล้วจะมีประกายเงิน อยู่บนใบแบบนี้นะคะ แบบนี้คือต้นเศรษฐีนำโชคนะคะ ชื่อของเขานั่นเองค่ะ ที่ขยายพันธุ์เขานะคะ ก็ตัดกิ่งเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็อาจจะริดใบ ออกบ้างนะคะ เพื่อลดการคายน้ำ อ่ะ นี่ค่ะ เพื่อช่วยในการคายน้ำด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะแช่ในน้ำยาเร่งราก แล้วก็นำมา ใส่กระถาง นี่ค่ะ วิธีการขยายพันธุ์เขาง่ายๆค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์นะคะ ต้นไม้มงคลขนาดเล็กนะคะ บางส่วนนะคะ คุณผู้ชมก็ที่จะสามารถทำกันได้ง่ายๆที่บ้านกันเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya Channel นะคะ เข้ามากดติดตามกันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ